ซูมได้บ่ เนี่ย มันจักโมงแล้วปะเนี่ย ลืมเอาโทรศัพท์มาตัวนี้ เอา จักโมงก็นั่ง นั่งตัวตรงๆ ซุมมาใหม่ก็ได้ มือขวาทับมือซ้าย ยืดตัวตรงๆ มือขวาแบทับมือซ้าย ว่าบักอ้วนมัวหาวอยู่สิเฮ้ย แมงวันบินเข้าปากมันได้แม่ ตั้งใจ ตั้งใจนั่ง ฝึก ฝึกง่ายๆ นี่ล่ะ ฝึกการตั้งใจนั่ง ฝึกการตั้งใจเฮ็ด เฮ็ดง่ายๆ พาเฮ็ดง่ายๆ พานั่งอยู่ซื่อๆ ผู้ใดก็อยากนั่งอยู่ซื่อๆ บัดพานั่งอยู่ซื่อๆ บัดบ่อยากอยู่ซื่อๆ คันพาเฮ็ดบัดอยากอยู่ซื่อๆ นั่นล่ะกิเลสเฮามันปรุงแต่งแนวนั้นแนวนี้ แล่นนำมันบ่หยุดบ่อันยั้ง คันพาอยู่ซื่อๆ บัดอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ คันพาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บัดอยากอยู่ซื่อๆ บ่มีความพอดี บ่มีความพอ เฮาจึงได้ว่าฝืน ฝืนจิตใจมัน จิตใจมันบ่แม่นว่ามันสิดีตลอด เฮาคิดหยังไปก็บ่แม่นว่ามันสิคิดดีตลอด ห่าลางเทื่อมันมีแนวพาคิดบ่ดี ความโลภมันคิดบ่ดี พาคิดบ่ดี เอามันจักบาทได้นะ งวดนี้คือสิคือไว้ มื้อคืนนี่ฝันดีว่า ซื้อเลขซั่นเด้อ ความโลภมันเกิดขึ้นมันก็ซื้อตัว ว่ามันบ่ถืกมาก็เอา โอ้ย ใครกูซื้อมาม่าไว้ถ้าต้มกินเนาะ บัดว่า คันบ่ซื้อมันคือจั่งสิม่วนอยู่เนี่ย มันม่วนในหัวใจนี่ล่ะ พอได้บีบหัวใจยามมื้อแลงเลขออก บัดว่า มันคิดก็บ่ได้ว่ามันสิถืกนั่นนี่ล่ะ มันก็เบิ่งเอา แต่มันบ่แม่นว่ามันถืกได้ เดี๋ยวนี้คิดแล้วมันบ่ถืกก็มี ตั้งแต่คิดมานี่มันถืกจักเทื่อซั่นตั๊ว มันก็บ่แม่น ซุมเก็งเลข ซุมเชื่อความฝันเสีย 1,500 ก็บ่อึด ฝันคักแดงจึ่งขึ่ง <laughs> เสียเป็นพันก็มี เสียความฝันเสีย 1,500 เสียเด็กน้อยเสีย 150 เด็กน้อยเขาก็หัดเว้า มันแม่ แม่มันก็บอกเลขนั่นเลขนี้ก็เสีย เสียเงินนำมันแต่ตั๊ว เสีย 150 คันเจ้าของฝันไคแน่ มันก็บ่ถืก เฮานี่คือกันนี่ละ ดังนั้นจั่งให้ฝืน พากันหัดฝืน มันอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็บ่เฮ็ด ลองเบิ่ง บ่เฮ็ดลองเบิ่ง ชั่วระยะนาที 10 นาที 5 นาที 10 นาที แต่ละมื้อ ฝึกเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ ฝึกบ่ให้มันตามใจ ตามกิเลส ตามใจตอนนี้ก็บ่แม่นว่าบ่ให้ตามใจ ใจที่มันมีสิ่งเร้า สิ่งกระตุ้น มันมีกิเลสมาเป็นสิ่งกระตุ้นอยู่ตอนนี้ ก็อย่าเฮ็ดนำมันนะตั๊ว ฝืนลองเบิ่ง คันมัน ฝืนบ่ทันได้ก็ให้มันฮู้ว่า โอ้ แนวนี้บ่ดี เที่ยวหน้าสิเฮ็ดใหม่ แนวนี้บ่ดี เที่ยวหน้าสิฝืนมันใหม่ สู้กันใหม่ กลับไปนี่สิฝืนมันใหม่ สู้มันใหม่ ซั่นสิ เอามาใช้หยังบัดทีนี้ ฝืนเรื่อยๆ ฝืนไปฝืนมา มาใช้ในการเรียน เข้าไปในห้องเรียน ตั้งใจเรียนน่ะแหม ตั้งใจมั่น ตั้งใจเรียน สนใจเรียน ตั้งใจสนใจจดจ่อเพ่งอยู่หั่นล่ะ ครูสอนหยังก็ได้เบิ่ง เพ่งเข้าไป เบิ่ง ใจบ่ต้องวอกแวกไปทางอื่น สนใจอยู่ในเนื้อหาที่ครูสอน เรื่องอิหยังที่ครูสอน แม่นเจ้าของบ่ทันได้ฮู้ก็ มันก็บ่ฮู้แล้ว ครูสอนบ่ทันได้ฮู้ คันเขาสอนเรื่องที่ฮู้แล้ว เขาสิสอนที่หยัง เขาก็สอนเรื่องเฮาบ่ฮู้ตั๊ว เฮาบ่ฮู้ก็ต้องสนใจ ตั้งใจสนใจใส่เข้าไปอีก มื้อเช้านี่ก็ลองนั่งสมาธิแล้ว กูก็นั่งได้อยู่นะ คือสอนปลอบใจเจ้าของ บัดถ้ามานั่งเรียนมันเป็นจั่งใด มันสิสนใจบ่ สิตั้งใจบ่ ตั้งใจเรียนบ่ นี่แหละการฝึกสมาธิเฮา เอามาใช้ ใช้ทั้งอันตอนนั่งสมาธิ ใช้ทั้งตอนเรียน ใช้ทั้งตอนทำงาน ฝึกสมาธิ ก็คือมีใจจดจ่อ บ่ให้มันขาดตอน ยามเขาพาพักก็พักไป ครูใหม่ วิชาใหม่มาก็เตรียมตัวใหม่ คันนั่งเตรียมจักอัน 2-3 นาที ครูก่อนสิเข้าสอนเข้าเรียนน่ะนะ พาเงียบๆ จักบาดพร้อมกัน มันก็สิดีขึ้นตั๊ว ครูขึ้นเวลาพร้อมกัน นั่งพร้อมกัน เงียบพร้อมกันจั่งซี้ แฮงสิดีปานหยังตั๊ว ครูสอนถ่าไปถ่าครูอันเก่าออก ไปเตรียมตัวเตรียมการสอนอยู่ในห้องถ่ากัน มาก็นัดเวลาพร้อมกันเบิดคาบ นาทีที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เงียบกริบเบิดโรงเรียนนี่ โอ้ย จะเป็นคนสิแห่มาเบิ่งคัก โรงเรียนนี่คือฝึกได้หัดได้แท้ แต่เดี๋ยวเขาสิได้ว่า มันเป็นหยังมันสิฝึกบ่ได้เนาะ ตั้งแต่หมามันก็ฝึกได้อยู่ ลิงมันก็ฝึกได้ บ่เห็นบ่เขาสอนลิงสอนหยังสอนได้ เฮาเป็นคนแท้ๆ เฮาก็สิฝึกกันบ่ได้ อันนี้ก็น่าคิดน่าเอามาพิจารณาอยู่ ครูก็ได้ หัดบริหารจัดการดีๆ บ่แม่นสิหมู่เขาเข้าห้องแล้วก็บ่ทันได้เข้าอยู่ ก็แล่นอาญาอาญาปล่อยเด็กน้อยถิ่มไว้ว่างไว้ก็บ่ดี อันนี้ลองปฏิบัติ ปฏิบัติใหม่ เฮ็ดไปเรื่อยๆ แนวใดมันสิดี อยากให้มันดีขึ้นนั่นแหละ จั่งว่าพาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่แม่นอยากให้มันขี้ร้ายลงดอก การเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอนก็ได้ บ่ว่าอยู่นี่หรืออยู่ไส บ่ถ้าไปบ่อนอื่นนั่นบ่อนนี่ ครูก็ไปก็ได้ไปใช้ฝึกเอาวิชาโรงเรียนไปใช้ได้ตั๊ว โรงเรียน sisaengthamschool พาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ จั่งซั้นจั่งซี้ก็พอได้ใช้ได้อ่าน ได้พิจารณานำ นักเรียนก็ได้คิดได้อ่านนำ หลังจากออกจากห้องเรียนแล้ว หลังจาก ออกจากโรงเรียนไปแล้ว เอาไปใช้อยู่บ้าน ใช้อีหยัง ใช้ในการเฮ็ดการบ้าน คิดทบทวน ตั้งใจคิดทบทวน ครูสอนหยังนอมื้อนี้ เอาขึ้นมาเปิดเบิ่ง มีการบ้านหยังบ่ ใจจดจ่อกับการเรียนการศึกษาก็กลายเป็นสมาธิตั้งมั่น ตั้งมั่นไปเรื่อยๆ ก็กลายเป็นฐานของการเรียนรู้ กลายกัน อันสมองดีขึ้นไป ผู้สมองดีอยู่เดียวก็หัวดีขึ้น เติมขึ้นไปอีก พัฒนายกระดับเจ้าของขึ้นไปอีก ซุมหัวขี้เลื่อย ซุมปึกๆ ก็สิได้ โอ้ สนใจเรียน หันมาสนใจเรียน ครูก็สิสอนง่าย ยามเข้าไปสอนก็ได้ ครูก็สอนง่าย บ่ยาก บ่เว้ายาก บ่เว้าหยาบ เว้ามึน พ่อแม่ก็ดีใจ ลูกตั้งใจเรียน มื้อนั้นมื้อนี้ บ่แม่นสิเล่นแต่เกมอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น คือบักพี่ป้านั่นก็ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์อยู่หั่นน่ะ อยู่ในอันฮ่มพอก ฮ่มอันหยังเพิ่น ฮ่มปาล์มเพิ่นนั่นน่ะ แต่มันยังดึกค้อนใส่ก็บ่ปากบ่สน แต่มันเพิ่นเว้ากับไผบ่แม่นอื้ออะอื้ออะอยู่หั่นน่ะ ผู้ใดก็ไปเห็นมันไปเบิ่งสภาพมันติ ปานนั้นเพิ่นว่ามีผู้มักอยู่หรือเบิดแล้วบ่ เขาเซามักแล้วบ่ได้ซุมื้อนี่ กูเห็นย่างขานี่หมีบกันย่างไปแล้วนำกันแล้ว ก็บักอ้วนหมู่บ้านเนี่ย อันนี้ก็เบิ่งเอาการตั้งมั่น ตั้งใจมั่นก็คือการทำสมาธินี่แหละ การฝึกสมาธิตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เข้าเรียน ตั้งแต่เลิกเรียน สุดท้ายคือการเข้านอน ก่อนสิหลับสินอน นั่งยกมือใส่หัว ถ้านึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระโท ธัมโม สังโฆ นั่งสมาธิฝึก เฮ็ดให้จิตสงบลองมันก็น่าบัดนั้น เบิ่งจิตใจเฮามันเป็นจั่งใดเนาะ มันสบายใจบ่ หรือมันทุกข์ใจจั่งซี้ นั่งเบิ่งจัก 2-3 นาที 4-5 นาทีขึ้นไป ที่คันเฮ็ดได้ก็จั่งนอน บ่แม่นสินอนถิ่มซื่อๆ นอนคือหมูคือหมานี่มันก็บ่ฮู้จักนั่งได้ ไปฮอดมันก็นอนเอะลงโลด อันนั้นหมา เฮาต้องให้มันดีกว่าหมาจักหน่อย เก่งกว่าหมาจักหน่อย คันบ่ซั้นเฮาก็สิส่ำหมาซั่นตั๊ว ชั่วส่ำหมา ขี้ร้ายส่ำหมาซั่นตั๊ว นี่ล่ะ ฝึกไว้ ฝึกวิชาคนไว้ ฝึกวิชามนุษย์ไว้ การเฮ็ดสมาธิก็เลยกลายเป็นชีวิตประจำวันเฮาไป เอา มื้อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกถ้วนหน้ากันเถิด